สวัสดีค่ะ พบกับแอมมี่มีมาโชว์อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะแอมมี่จะมา unbox พร้อมกับรีวิวนะคะ น้องกระเป๋าที่ได้มาจากแบรนด์ Color Culture ของน้อง ppkritt ค่ะ หน้าตาน้องกระเป๋าจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือเป็นแบรนด์ของน้องพีพีนะคะ แอมก็เลยสั่งมาเพราะว่าเห็นมันน่ารักดี จริงๆแล้วเขามีหลายอย่างมากเลยนะคะ พอเปิดออกมาเขาก็จะเขียนไว้เลยค่ะว่า Welcome to our culture ค่ะ นี่ เป็นแบบว่าสี colorful อย่างนี้เลย สิ่งที่แอมสั่งมานะคะ แอมก็คือสั่งมาด้วยกันทั้งหมดสามชิ้นค่ะ ก็คือจะมีกระเป๋า พร้อมกับที่ใส่เหรียญที่ใส่ของกระจุกกระจิกแบบนี้ค่ะ อีกสองอัน นี่ จริงๆนะคะ สินค้าของเขาอ่ะคือมีแบบว่าหลากหลายมากเลย มีพวกเสื้อนู่นนี่นั่น แต่เผอิญว่าแอมเป็นคนชอบขนขนค่ะ แอมก็เลยเลือกน้องใบนี้มา เดี๋ยวมาประกอบร่างให้ดูนะคะว่าสามอันนี้พอมาอยู่ด้วยกันแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ทุกชิ้นงานของเขานะคะ ก็จะมีโลโก้แบบนี้ค่ะ ก็คือเป็นรูปแบบ เป็นรูปตาแล้วก็เป็นรูปรอยยิ้มอย่างนี้นะคะ มันเหมือนเป็นแบบ signature แบรนด์ของเขาค่ะ ก็จะไปแบบว่าแอบอยู่ในสินค้าทุกอันของเขาเลย อย่างนี้ค่ะ อันนี้นะคะพอเอาออกมาแล้วเนี่ย ก็จะเป็น ถุงสายแบบนี้ ซึ่งสายเนี่ยสามารถปรับระดับได้นะคะ สั้นยาวอย่างนี้ค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะก็คือสามารถรูด ปิดแบบนี้ได้ค่ะ นี่ ด้านในนะคะ พอเปิดออกมาก็จะเป็นช่องโล่งๆสีขาวแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมี การ์ดนะคะ เขียนไว้ว่า made with love and a great big thanks ค่ะ โอเค ต่อมานะคะ แอมก็จะเอาตัวห้อยนี้ออกมา ก็จะมีที่ห้อยแบบนี้ เราก็จะเอาที่ห้อยอันเนี้ยมาเกี่ยว ตรงนี้ได้เลยค่ะ เจ้าน้องอันนี้นะคะ ก็คือนอกจากจะเป็นพวงกุญแจแล้วอ่ะเขาก็จะเป็น pouch ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีซิปอยู่ด้านหลังอันนี้ค่ะ จริงๆแล้วเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องมาเกี่ยวกับอันนี้นะคะ คือเราจะไปเกี่ยวกับกระเป๋าหรือว่าไปเกี่ยวกับอะไรก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็คือสามารถใส่แบบ ของกระจุกกระจิกเศษเหรียญหรือว่าอะไรที่มันสำคัญสำคัญเนี่ยลงไปในนี้ได้ค่ะ หรือว่าบางคนจะใส่แบบหูฟังก็ได้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้แอมจะเกี่ยวไว้กับอันนี้เลยนะคะเพราะรู้สึกว่ามันน่ารักดีเวลามันอยู่ด้วยกัน เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็คือเป็นทั้งพวงกุญแจแล้วก็เป็นทั้ง pouch นะคะ เราสามารถเก็บของไว้ในนี้ได้ค่ะ ช่องอันนี้ด้วยความที่เขาตัวยาวเนี่ย ช่องเขาก็จะกว้างกว่าอันนี้นิดนึงค่ะ โอเค เดี๋ยวจะลองสะพายให้ดูนะคะว่าพอแขวนคู่กันแล้วเป็นยังไง อันนี้นะคะ เวลาแบบเราใส่ของเนี่ยก็คือวันที่เราอาจจะแบบไม่ได้ใส่อะไรเยอะค่ะ นี่ค่ะ พอสะพายแล้วนะคะ อย่างนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ ค่ะสำหรับเจ้าน้องพวงกุญแจหรือว่า pouch อันนี้นะคะ เราสามารถไปห้อยกับกระเป๋าใบอื่นได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าวันไหนเราอยากให้อารมณ์แบบว่า มันแบบกระเป๋าใบนั้นมีความสนุกสนานมากขึ้นอย่างเงี้ย เราก็เอาพวงกุญแจอันเนี้ยไปห้อยได้ อย่างอันเนี้ยค่ะ แอมลองเอามาห้อยกับลองชอมใบนี้ดูนะคะ มันก็จะแบบให้ความแบบว่าสนุกสนานมากขึ้น ดูน่ารักดูคิกขุขึ้นค่ะนี่ แล้วก็จะ colorful มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เราจะห้อยตัวเดียวก็ได้ หรือว่าเราจะห้อยสองตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ โอเค อันนี้นะคะ อันจะบอกว่าอันเนี้ยแอมได้มาจากการสั่ง pre-order นะคะ ซึ่งของเขาเนี่ยจะเปิด pre-order เป็นช่วงๆอะค่ะ ซึ่งในล็อตเนี้ยมันก็คือหมดไปแล้ว เปิด pre-order ล็อตเนี้ยมันคือหมดไปแล้ว โซเอาไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากได้นะคะ ก็ต้องคอยติดตามดูค่ะว่าเขาจะมีการเปิด pre-order ล็อตใหม่ขึ้นมาหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ ก็ถือว่าแอมมา unbox แล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไรหรือว่าอยากจะพูดคุยอะไรก็สามารถพิมพ์ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ แล้วครั้งหน้าแอมจะมารีวิวหรือมา unbox อะไรก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นุ่มมากเลย อยากให้ทุกคนได้จับดู ไป support น้องพีพีกันได้นะคะทุกคน